นี่คือการหัวเราะครังแรกของขอนะครับ แม่ได้ยินเสียงน้องเคีหมดแล้วนว้วน้องเคีย โอ้ยแม่ชินใจนะเอ๊ะไรเล่นกับเฮ้ยเป็นแปลกแปลกนะวันนี้เฮ้ยจ้าอีสูงขึ้นใกล้ๆนะ

nên tao Nên mày nín Hey. Eh, nữa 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 Ừ. <họ> <laughs> nè <Nơi ufa? cười> <Nơi calling? cười> Mười ấy chăng? các. ấy chăng? Mười ấy chăng? Mười ấy

Dig! Au! Wae! Ateh! Ateh teh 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 teh. Ku yang dia leh.